ได้เวลาแล้วนะครับที่เราจะ มาหาผู้โชคดีกันนะครับที่ร่วมเล่นกิจกรรมทายเลขในใจผมนะครับ <laughs> ตื่นเต้นว่ะ มา ส่งมาทำพื้อห้าสิบห้านะครับหนึ่ง หกสิบ ยี่สิบแปด สิบแปดนะครับเก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า สิบสาม สี่สิบห้านะครับยี่สิบสี่ และก็นี่คือของสุดจัดนะครับที่ส่งมาเมื่อวานนะครับ นี่นี่คือหลักฐานเลยนะ หนึ่งวันที่ผ่านมานะครับ ตื่นเต้นตื่นเต้นอ่ะ ไป ไปดูคอมเมนต์กันนะครับ โห เจ็ดร้อยกว่าคอมเมนต์เลยนะครับผมยังไม่ได้ดูคอมเมนต์เลยนะตั้งแต่ลงคลิปไปตั้งแต่ตอนเที่ยงอะนะครับนี่คือแบบครั้งแรกเลยนะครับอ่ะผมจะ ดูตั้งแต่คอมเมนต์ที่หนึ่งนะครับ เลื่อนหาคอมเมนต์ที่หนึ่งแป๊บนะครับนี่คนแรกครับคนแรก <laughs> อ่ะโอเค ไล่หาเลยนะครับ เลขที่อยู่ในใจผมนะครับ ผ่านแบบเร็วๆเลยนะครับเพราะว่ามันเยอะนะครับ ยังนะครับล่าสุด ยังไม่มีคนโดนนะ เฮ้ยจริงจังปะเนี่ย ยังไม่มีคนถูกเลยอะนะครับ ใกล้จะหมดแล้วนะ เฮ้ย เออเหลือจะเชื่อนะครับ เฮ้ย ไม่อยากจะเชื่อนะครับ ไม่มีเลยนะครับคนที่ ทายถูกนะครับ ดูอีกรอบดีเผื่อตาลายนะครับตอนนี้เที่ยงคืนนะ เออเผื่อผมง่วงนะครับ อ่าไป ไล่อีกรอบนะครับ โอเค รอบที่สองก็ไม่มีเหมือนเดิมนะครับ อ้าว <laughs> แล้วทีนี้ ทำยังไงเอ่ย ไม่มีคนทายถูกนะครับไม่มีผู้โชคดี ผิดคาดไปหน่อยนะครับตอนแรกเนี่ยนึกว่าจะแบบ มีผู้โชคดีนะครับเจ็ดร้อยกว่าคอมเมนต์นะครับ ไม่มีใครทายถูกเลยอะ เลขในใจผมนะครับ ถ้างั้นเนี่ยทายใหม่ปะเอาเลขเดิมเลยอะเนี่ยเลขนี้เลขเดิมเลยอะนะครับอ่ะ ผมจะปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ และก็ช่วงไหนที่ผมพูด เลขในใจผมไปเนี่ยผมจะ ดูดเสียงออกนะครับ เออและก็รอบนี้เนี่ยผมจะช่วยด้วยนะ อืมเอาแบบช่วยสุดๆเลยนะ เลขเนี่ย เยอะกว่าห้าสิบ เออนี่คือแบบผ่าครึ่งเลยนะโอกาสได้เนี่ยหนึ่งในห้าสิบนะครับ ช่วยที่สองเนี่ยก็คือ เกี่ยวกันกับ Pet Simulator เก้าสิบเก้าโดยตรงนะครับ และก็ช่วยที่สามเนี่ยก็คือ ไม่ใช่เลขเก้าสิบเก้านะครับ อันนี้คือแบบช่วยเต็มที่แล้วนะ วิธีเล่นเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะครับ ให้คุณทายเลขในใจของผมนะครับที่เยอะกว่าห้าสิบนะครับไปจนถึงเก้าสิบแปดนะครับเพราะว่าเก้าสิบเก้าเนี่ยมันไม่ใช่ละนะครับ ทายเลขเสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็ เว้นวรรคสักสิบทีนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อนะครับ แค่นี้นะครับ คนละหนึ่งคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับเออเอาใหม่นะครับให้ทายใหม่นะครับ คอมเมนต์ในคลิปนี้นะครับ ไม่ต้องไปคลิปที่แล้วนะครับคอมเมนต์ในคลิปนี้เลยนะครับ ให้ดูฮิวนะครับเนี่ยยังอยู่นะห้าตัวที่จะให้นะครับ ผู้โชคดีห้าท่านนะครับ อ่ะอ่ะอ่ะก่อนปิดคลิปนะครับเดี๋ยวจะ เอ่อบอกเทคนิคนิดนึงแล้วกันนะครับช่วยอ่ะเออช่วยนะครับ ไปย้อนดูนะครับคอมเมนต์คลิปที่แล้วนะครับที่ ทุกคนทายเลขในใจกันนะครับ เลขที่มันมากกว่าห้าสิบเนี่ยคุณจดใส่กระดาษเลยนะครับห้าสิบขึ้นด้านบนนะ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสามอะไรอย่างนี้นะครับคุณจดหมดเลยอ่ะ จดทุกตัวเลยนะครับเลขที่คนอื่นทายไปอะนะครับแล้วคุณก็เดาๆมานะครับเลขที่ยังไม่ถูกทายอะนะครับผมว่าเลขจริงๆที่ยังไม่มีคนทายเนี่ย ไม่น่าจะเกิน ยี่สิบนะนะครับ ช่วยจริงๆละนะครับเอออยากแจกนะครับห้าตัวเนี่ยอยากแจกจริงๆนะครับ เอาโอเค คลิปนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปละบาย